หนังสยองขวัญที่สร้างจากละครสุดหลอนในตำนาน สุสานคนเป็น เอาละครในตำนานมารีเมคตีความใหม่ จะเล่าเรื่องราวของคุณลั่นทมเศรษฐินีเจ้าของธุรกิจร้อยล้านที่เสียชีวิตลง ชีพผู้เป็นสามีและรสสุคนธ์ชู้รักของชีพ ได้โอกาสใช้ชีวิตคู่รักอย่างเปิดเผย แบบที่รสสุคนธ์เฝ้ารอมานาน ชีพชวนรสสุคนธ์ย้ายไปอยู่ที่บ้านพักตากอากาศด้วยกัน แต่ทว่าเธอกลับได้พบความสยองเกินคาดคิด เมื่อพบโลงแก้วที่มีศพของลั่นทม เมียหลวงที่เสียชีวิตไปแล้วตั้งอยู่ในบ้าน รสสุคนธ์และชีพต้องอยู่อาศัยในบ้านหลังนี้ด้วยเงื่อนไขบางอย่าง โดยได้คุณวทัญญู อิงควิวัฒน์มาเป็นผู้กำกับ นำแสดงโดยคุณนุ่นวรนุชมารับบทเป็นคุณลั่นทม เศรษฐินีผู้มั่งคั่ง สาวสวยมาดผู้ดีที่บูชาความรักเหนือกว่าสิ่งอื่นใด คุณแก๊ปธนเวทย์รับบทชีพ ชายหนุ่มผู้ทะเยอทะยาน เต็มไปด้วยเสน่ห์ แม้เกิดมาในครอบครัวยากจนแต่มีความฉลาดและรสนิยมดี จึงใช้เสน่ห์ในการมัดใจลูกค้า และคุณก้อยอรัชพร รับบทรสสุคนธ์ พนักงานสาวบัญชี สาวสวย พราวเสน่ห์ รูปร่างหน้าตาเย้ายวนจนสามารถมัดใจหนุ่มๆ การันตีได้เลยว่าจะต้องเป็นผลงานคุณภาพแน่นอน เพราะได้ทีมผู้สร้างเดียวกับซีรีส์สืบสันดานของ Netflix ที่เป็นผลงานดังระดับโลกเมื่อปีที่แล้ว บทสรุปสุดท้ายของคนเป็นและคนตาย คุณลั่นทม ชีพ และรสสุคนธ์ จะฟาดฟันขวัญกระเจิงกันหนักแค่ไหน รอดูพร้อมกัน 24 เมษายนนี้ที่เมเจอร์ทุกสาขา